โอ้โหสุดยอดอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ ไม่รู้จะพูดยังไงครับมันใหญ่ยาวอลังการนะครับ ต่อต้นนี้ไม่ธรรมดาทีเดียวแน่ผมมีดาราประกอบด้วยนะครับตอนนี้เดี๋ยวมาพบกับเจ้าของแปลงเลยครับ สวัสดีครับ
ครับผม
แนะนำตัวหน่อย
ครับผมนายพีรพงศ์สมรักครับ
พี่พีรพงศ์กี่ไร่ของพี่
ครับผม 3 ไร่ 1 งานครับ
3 ไร่กับอีก1 งานนะครับอายุกี่เดือนละ
8 เดือนครับ
8 เดือนแล้วใกล้จะขุดขายแล้วใช่ไหม
ครับจะขุดเดือนกรกฎานี่เลยครับ
3 ไร่ลดปุ๋ยไหม
ลดครับลดปุ๋ยลง
ใส่เท่าไหร่
ใส่ลูกครึ่งครับ
ลูกครึ่งที่เหลือฉีดอะไร
ครับ ฉีด4TREE นี่แหละครับ
โอ้โหแล้วปีนี้ดูครับดูครับดูมันสำปะหลังครับ เอาขาเทียบเลยนะครับเท่าขาเลยไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเห็นแบบนี้ดีใจไหมครับ
ดีใจครับ
อยากจะฝากบอกพี่น้องเกษตรกรยังไงบ้างฮะ
อยากจะฝากบอกพี่น้องเกษตรกรว่าไซโฟทีจะลดต้นทุนลงอีกครึ่งหนึ่งครับ
แล้วผลลัพธ์ได้ไหม
ผมรับได้ดีมากครับ
ก็นี่ไงชัดเจนเลยนะครับชัดเจนเลยครับเมื่อกี้เราให้ดู ต้นที่1ครับอันนี้ต้นที่2เดี๋ยวมาดูต้นที่3ครับต้นที่3อันนี้ก็ต้นที่3นะครับออกรอบตัวเหมือนกันครับไม่น้อยเหมือนกันครับนะครับเฉียดขาเหมือนกัน นะครับแต่อันนี้โอ้โหขาเลยขาเลยนะครับไอ้แปลงข้างๆที่เราเห็นเนี่ยนะครับใช้ไหม
ไม่ใช่ครับ
ของใคร
ของหลานนี่แหละครับ
อ๋อญาติกัน
ครับญาติกัน
เราแอบขุดดูครับท่านผู้ชมครับไม่ได้ใช้นะครับ นะไม่ได้ใช้ ดูครับ อ้าวโห นะครับ แค่นี้ แค่นี้ <laughs> แค่นี้เองนะครับอายุแก่กว่าปะเนี่ย
แก่กว่าครับ
เขาปลูกก่อนเราเหรอ
ก่อนเรา
ก่อนเรากี่เดือน
1 เดือนครับ
1 เดือนแสดงว่า9
ครับ
เดือนแล้วแปลงนี้9
ครับของเขา 9
เดือนแล้วของเรากี่เดือน โอ้โห
8 เดือน
คนละเรื่องเลยเนาะ
ครับผม
ชัดเจนไหมของเรา
ชัดเจนครับ
อย่างนี้จะใช้ต่อไปไหม
ใช้ครับ
นะใช้ต่อไปแน่นอนนะ
ครับผม
ขอบคุณมากเลยแชร์ประสบการณ์ดีๆให้พวกเราฟังมันเท่าขามาแล้วมาจริงๆโดยคุณ
พีรพงศ์สมรักครับ
โอเคครับสวัสดีครับ